ไปโรงเรียนแล้ว
ไม่เอา
ทำไม
ไม่อยากให้ไป
อยากไป
ไม่อยากให้ไป
อยากไป
น้องเกลถึงขั้นกุมขมับเลยล่ะค่ะ เมื่อพี่ไอเพื่อนเกลงอแงไม่อยากให้น้องเกลไปโรงเรียนนะคะ เป็นโมเมนต์ที่แบบสุดน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ
อืม ไอ้โรงเรียนไอ้อยู่ไง อยู่ไม่ได้ ขอเติมเกลหน่อย ขอเติม
พี่ไอเพื่อนเกลมีโมเมนต์สุดน่ารักมาฝากบรรดา เอฟ ซี พี่เลี้ยงออนไลน์ยามดึกอีกแล้วนะคะทุกคน เป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อพี่ไอขอร้องไม่ให้น้องเกลไปโรงเรียนนะคะ แต่ยังไงยังไงน้องเกลก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ว่าอยากไปค่ะทุกคนค่ะ และมาดูสิ่งที่น้องเกลทำเพื่อปลอบใจพี่ไอเพื่อนเกลกันค่ะ อยากจะบอกว่าน่ารักน่าดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
เกลก่อน
สาบานได้เลยรักใครเท่าเธอมาก่อน
จริงนะ
สาบานได้เลยรักใครเท่าเธอมาก่อน
จริงนะ โอเคสาบานทำนี้เลย
สาบานได้เลยรักใครเท่าเธอมาก่อนสาบานได้เลย
โอเคไม่เหรอสักครู่สักครู่ขอสักก่อน อืม
สาบานได้เลยรักเท่าเธอมาก่อน
อืม
สาบานได้เลยรักใครเท่าเธอมาก่อน
รู้แล้วรู้แล้ว โอเค
ได้เลยรักใครเท่าเธอมาก่อน
มาก่อน โอ้แม่บังอ้อนอย่างนั้นไปเลย
สาบานได้รักใครเท่าเธอมาก่อน
น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ถึงขั้นร้องเพลงให้คำมั่นสัญญาถึงขั้นสาบานเลยนะคะทุกคน แต่ยังไงยังไงพี่ไอก็ยังยืนยันนะคะว่าถ้าเกลไปโรงเรียนก็คงจะคิดถึงเกลอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องเกลจะทำยังไงต่อไปเพื่อรักษาความรู้สึกของพี่ไอเพื่อนเกลค่ะ
หรือว่า แอบไอไปโรงเรียนไหม
แอบไอไอได้ยินแล้วเนี่ย
เอาใส่กระเป๋าไหม
อ๋อ หมายถึงให้ไอใส่กระเป๋านักเรียนเหรอ
ใช่
แล้วครูจะรู้ไหม
ไม่รู้
เราแอบยังไงอะ
ไอแอบในกระเป๋าอยู่ไหม
แอบไง ยังไงอะ
กระเป๋าใหญ่ๆอ่ะ
อือฮึ
เอาไหม
เอา ไออยากไปนั่งเรียนด้วย
อืมอืม
เป็นการวางแผนแบบจริงจังขั้นสุดเลยนะคะสำหรับน้องเกลค่ะ คิดถึงขั้นว่าพี่ไอซ์จะหายใจได้ไหม หายใจได้หรือเปล่า กระเป๋านักเรียนใส่ไม่ได้แล้วต้องใส่กระเป๋าอะไรไป ถึงขั้นนั้นเลยนะคะทุกคน
ไอหายใจยังไง
หายใจไม่ออก
โอ้คืออยู่ในกระเป๋านักเรียนใช่ไหม แล้วไอตัวไอเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะมาทำไง
กระเป๋าใหญ่ป้าเจี๊ยบไปไหม
อ๋อยืมกระเป๋าไปเจี๊ยบเหรอ แล้วแกเอากระเป๋าเดินทางได้ไหมล่ะ
ไอ้คือไม่
และบทสรุปของแผนครั้งนี้เพื่อนำพี่ไอซ์ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนกับเกลนะคะ ก็คือใส่กระเป๋าคิตตี้ใบใหญ่ของน้องเกลนั่นเองค่ะ
กระเป๋านึง
อืม
ใหญ่มาก
อืมเป็นไง
กระเป๋านึง
อืม
ใหญ่มาก
อืมเป็นไง
ดูมาดูมาดู
เนี่ยต้องโชว์ตรงนี้โชว์ตรงนี้เป็นไง
เป็นกระเป๋าคิตตี้
เป็นไง
เป็นกระเป๋าคิตตี้
เป็นไง
ใครอ่ะ
อุ้ยป๊าป๊า
กระเป๋า